ก็สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ ครับ ตัวแรกครับ พอได้ผลนะครับตัวแรก นะครับ โอ้ ครับ พอได้ผลแล้วครับ กับห้วย หมายก็คือห้วยเลิงแคน บ้านหนองแวงนะครับ มาก็มาเพิ่งมาถึงครับมาถึงก็จอดเห็นมัน ไล่กินปลาเล็กตุบตับตับเลยมา ดูครับ ไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แต่ก็คงจะเปิดไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไม่รู้จะขึ้นตอนไหนลงตอนไหน พ่อของเราเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ใช่ โกโปรนะครับไปดูตอน ใต้แล้วกันนะครับ ไปครับตัวแรกครับ ปลานิลตัวที่สองครับ ร้อยข้างเลยครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นนิ่ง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  ขอถ่ายหน่อยนะเป็นดาราให้หน่อย นะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ ได้สองตัวครับ สุดยอด จัดไปครับ อากาศก็กำลังครึ้มมาแล้วนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ครึ้มเราก็สู้ครับข้าหมาน <laughs> นะครับ ผมประมาณต่อไปครับ เราจะหมานเพิ่มไหมนะครับ กับปืนผาของเรานะครับ ปืนเป็นปืนทำเองนะครับเนี่ย ไม่ได้ซื้อนะครับทำเอง สั่งแค่ ไกลมานะครับ นะครับ ดูต่อไปครับ ความหมานก็มีได้สองตัวแค่นี้แล้วครับ พอได้ ป่นนะครับ <laughs> ก็ยังมีความหมานอยู่บ้างครับ ปืนผาของเราครับ ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกับการวิถีการหาอยู่หากินแบบธรรมชาติ แบบบ้านๆนะครับ หากินตามห้วยนะครับห้วยครับ นี่เป็นห้วยเลิงแคนนะครับ ปลาเยอะอยู่ครับแต่ว่าเรามาสำรวจหมายวันนี้ได้สองตัวก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ครับทันคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับ ครับ พอต้มพอป่นแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ